การคอร์รัปชันในในระบบการศึกษาเนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้น ของการคอร์รัปชันทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทย น้องๆหนูๆเห็นการกระทำที่เป็นการคอร์รัปชันตั้งแต่ต้นเนี่ยพอโตขึ้นก็คิดว่า มันน่าจะทำได้ ก็คงต้องปลูกฝังในเรื่องของการศึกษาเด็กๆตั้งแต่อนุบาลเนี่ยคือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องต้องต้องออกแบบเลย ออกแบบตั้งแต่อนุบาลเลยว่าการเรียนการสอนการไปโรงเรียน กิจกรรมในหลักสูตรนอกหลักสูตรจะต้องส่งเสริมจริยธรรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการวัดผลอย่างตรงไปตรงมาด้วย เราจะเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนถ้าหากเราปูฐานในระบบการศึกษาที่ที่ถูกต้อง